สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับตาขาวไม่ขี้ขลาดแต่ตาขาวนะครับผมก็จะมาตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 นั่นเองนะครับผมก็จะลดเหลือ 5 เพชรนะครับผม 2 วันแรกเท่านั้นนั่นเองนะครับผมก็วันนี้ลุงเนทเตรียมเพชรมาแล้วด้วยนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ลุงเนทด้วยนะครับผมก็ใครที่กดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมนี่ทุกคนกิจกรรมนี้นะครับผมนี่ มันเป็นกล่องนี้ทุกคนเป็นการสุ่มกล่องนะก็จะเป็นการสุ่มตาไฟอันใหม่นะคุณดูนี่ เขาเรียกตาอะไรตาสายฟ้าเหรอ ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวนี้นะครับลุงเนทจะลอง สุ่มให้ดูนะครับผมว่าลุงเนทเสียกี่เพชรนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวขอ แบบ อุ้ย อ๋อมันลดเหลือ แค่5เพชรใช่ไหม5เพชร99กล่องมัน490 490ขอสัก เดี๋ยวนะมันแลกได้ไหมวะ เท่าไหร่มีส่วนลด800อ่ะลอง20กล่องก่อนแล้วกันนะครับผม100เพชรครับ ไปฮะ ปึ๊บ อ๋อนี่ไงมันแลกได้นี่หว่าคุณดูใช่ปะ นี่ใช้99โทเค็นนะครับผมในการแลกตา อ๋อนี่มี24ชั่วโมงด้วยนะทุกคนวันเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดแลกอะแลกอันนี้ไปเลยดีกว่านะ คือแบบ แลกไอ้ถาวรไปเลยนะครับตอนนี้เรามี17โทเค็นแล้วนะฮะก็ไปต่อเลยดีกว่านะครับผมสักเท่าไหร่ดีรอบนี้ ขอสัก40 30ไปโอเค40ไป มา40 200เพชรกับเมื่อกี้100เพชรก็เป็น300เพชรนะครับผมประมาณ ปึ๊บผมว่าน่าจะได้ รอบนี้น่าจะออก ปึ๊บ ไม่ออกว่ะ <laughs> ตอนนี้เรามี60โทเค็นนะครับผมก็น้องๆคนไหนที่สุ่มไปแล้วนะครับผมเสียกันไปกี่เพชรใช้เพชรกันไปคนละเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะอยากรู้ว่า ใครที่สุ่มแล้วนะครับผมหมดไปกี่เพชรนั่นเองนะครับโอเค ตอนนี้เหลืออีกสักประมาณเท่าไหร่39โทเค็นนะครับเราจะสามารถแลกตาไฟได้แล้วนะครับ ไปอีก20กล่องไปคนดู ขออีก20กล่องไป ปึ๊บ400เพชรพอดีเป๊ะโอ้โห 9โทเค็นเองเหรอวะ โอ้โหเหลือเยอะเลยนี่หว่า อ๋อ มารอบนี้อีกสัก เมื่อกี้เปิดไปมันได้อะไรวะได้เป็นตั๋วเหรอ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่วะคนดู ไป150ไป เสียไปเท่าไหร่แล้ววะ ปึ๊บ กี่เพชรแล้วอะ92โทเค็นนะคนดูตอนนี้ ก็ คลิปนี้น่าจะจบเร็วแน่เลยว่ะอ๋อมีท่าเต้นด้วยนี่หว่าคนดู เอานี้ก่อนแล้วกันนะครับอีก10กล่องไป10กล่องจะได้ป่าวะปึ๊บ โอ้โห เนี่ยซื้อแบบงกๆไงคนดู เดี๋ยวซื้อแบบงกๆนะมันไม่น่าจะได้ไปอีก50 บาท50กล่องเอ้ย50เพชร <laughs> ได้แล้วเรียบร้อย100โทเค็นพอดีนะครับผมก็ แลกเลยแล้วกันนะครับผมในส่วนของตา สายฟ้าอันใหม่นะครับผมตาสายฟ้าแล้วกันนะครับผมไม่ใช่ตาไฟนะคนดูปึ้ง เรียบร้อยครับผมได้มาเลยฮะสำหรับตาสายฟ้าของเรานั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็จะมีในส่วนของ อ๋อนี่มีตาร้องไห้ด้วยนี่หว่า เอาไหม ไม่เอาดีกว่าตาร้องไห้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วะมาดู โอเคนะครับผมก็ อันนี้ ดีไหมหรือยังไงวะ มันสุ่มยังไงอ่ะคนดูอันเนี้ย อ่ะเดี๋ยวลุงเนสขอสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับผมสัก เท่าไหร่ดีวะ สุ่มให้ดูโอ้โหสุ่มให้ดูไปกี่เพชรแล้วนะอ่ะ300ไป โอ้โหไม่ได้เลยครับ แล้วก็แลกไม่ได้ด้วยนะคนดู ไม่มีโทเค็นให้แลกนะครับผมต้องการันตีท่าทางเท่านั้นนะครับผมถึงจะได้นะก็ใครที่จะสุ่มนะครับผมก็ลองคิดดูดีๆแล้วกันนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของตาไฟนะฮะนี่เลยนะครับผมไม่ใช่ตาไฟสิตาสายฟ้านะครับผม นี่เลยนะครับผมตาสายฟ้าอันนี้ ผู้หญิงใส่นะคุณดูก็ แล้วก็อันนี้ผู้ชาย ใส่แล้วกันนะครับ อ่ะลองอันนี้นะครับผม ลองผู้ชายใส่ดูสิ นะครับตาสายฟ้าอยู่ไหน อันนี้นะครับผมติดดาวไว้นะครับผมแล้วก็ เอาอันนี้ออก ใส่หมวก F จึงโอ้โห เป็นไงมาดู ก็โอ้อยู่นะสวยอยู่โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
บ๊ายบายครับ